หนูขอคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจเป็นพลังบวกให้แอนกับพี่บอยสองคอมสองคนนะคะอยากให้มันเป็นกำลังใจพลังบวกให้กัน โดยที่อาจจะไม่ต้อง ชมคนนึงแล้วทับอีกคนนึงอย่างนี้หนูก็ว่ามันก็ไม่ใช่ จ้า ฮัลโหล อ้าว ไม่เป็นไร จริงที่สุดใช่หนูว่ามัน มันควรที่จะให้กำลังใจกันทั้งสองคนแต่ว่าบางคน หนูว่าบางคน ก็ชมแล้วก็มองอีกแค่มุมเดียวแบบไม่ไม่ไม่ยอมจริงๆพวกหนูสองคนสร้างอะไรมาด้วยกันขนาดนี้ พวกหนู ก็เชื่อว่ามันมั่นคงแล้วก็แข็งแรงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าทำให้ดูเดี๋ยวฝ่ายไก่
มันมันคือ เอ บี ค่ะมันไม่ใช่อะไรเดี่ยวมันไม่ใช่บ้านเดี่ยวหรืออะไร อืม บวกบวกค่ะขอพลังบวกนะคะ ขอพลังบวกนะคะ จริงบางคนจะคิดว่าหนูแบบโอ๊ยหนูไม่พูดหนูไม่ให้กำลังใจสามีเลย แบบ สู้ได้ยังไงอ่ะ โอ๊ยไม่งั้นหนูไม่แต่งงานเร็วขนาดนี้หรอกค่ะจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้หนูไม่ได้สนใจนะหนูก็คิดว่าหนูก็เองก็หนูเจอคนที่ใช่แล้วเออแล้วเขาดูแลหนูได้ แล้วหนูก็รัก หนูถึงทำแบบนี้คิดดีแล้วเลือกแล้ว เออ ก็เลยตัดสินใจแต่งงานโดยที่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับงานตัวเอง ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรเพราะเรารู้สึกว่าเราทำงานตรงนี้เราให้คนมาชอบในการแสดงของเราไม่ได้คนมาชอบในเราใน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 แบบชู้สาวเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนคิดกับแอนแค่เป็นพี่น้องเป็นศิลปินคนหนึ่ง เป็นพี่เป็นญาติเป็นทุกคนได้หมดโดยที่ไม่ต้องมาคิดแค่ว่า เราแบบ เป็น เป็นอะไรถึงจะมีแฟนไม่ได้ ไม่เกี่ยวเลย พี่บอยแกก็ไม่สบายใจบางทีแกก็แบบว่าเห็นแบบโอ้คนมาชมแบบ แล้วก็แกก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเพราะแกก็รู้สึกว่าเอ้าทำไมแบบ คนแบบไม่พูดถึงเขาเลยอะไรเงี้ยทั้งๆที่จริงๆมันก็คือเรื่องเดียวกันบางคนชมแต่เราก็ไม่ดีหนูอ่ะไม่ต้องนี่หรอกหนูไม่ได้ซีเรียสเพราะหนูรู้ว่าสามีหนูเป็นคนยังไง อืมแต่บางที่สามีหนูเราเราเป็นคนเครียดง่าย เราก็สิแบบว่าเอ้าเป็นหยังคือบ่คือบ่หย่องเราแน่คือบ่หยังเราแน่เราก็สิน้อยใจ จริงๆแล้วหนูอยากคันยังคันมีหยังก็คือเว้า เว้าไปเลยเว้าแบบสองคนนี่ล่ะเว้ากัน กดลิงก์ที่ปักหมุดนะคะกดลิงก์ที่ปักหมุดเดี๋ยวหนูจะมาใหม่อีกรอบนึงเพราะว่าแบตโทรศัพท์หนูจะหมด กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะ หนูอธิบาย ยังไงก็ไม่เข้าใจหรอกบางคนก็จะคิดว่าหนูชอบออกไปทำงานแบบนั้นโดยที่ก็ไม่ได้สร้างความสบายใจให้กับสามี แต่ถ้าเป็นหนูหนูเลือกได้โอ๊ยหนูไม่อยู่เฉยๆแน่นอนหนูต้องการที่จะหาเงินช่วยเขา หนูไม่ได้เอาเปรียบเขา หนูถึงเลือกไปอย่างนั้น ไม่เข้าใจหนูไม่ว่าไม่เป็นไรเลย เพราะสิ่งที่หนูทำหนูถ้าเขาเข้าใจหนูแค่คนเดียวก็โอเค แต่คนอื่นไม่เข้าใจไม่เป็นไร หนูขอแค่เขาเข้าใจหนูก็พอแล้วเขาก็รู้ว่าหนูที่หนูทำหนูทำเพื่อใครเพื่ออะไร เพราะฉะนั้น ดูกันไปนานๆค่ะดูกันไปนานๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ รักทั้งครอบครัวขอบคุณมากๆขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่เชื่อใจกันแล้วก็เชื่อมั่นกันหนูจะพูดอยู่เสมอว่าอยากให้เชื่อมั่นกันนะคะ สารคามเป็นคนกี่หน่อยใจเป็นเบิร์ดสารคามบอก ไปก่อนนะจ้าอย่าลืม